พี่น้อง มามามากินข้าวนำกันพุ่นนะ ทอดปลาทูเค็ม คะแนงหมูกรอบ คักขนาดพี่น้องมามามาทุกผู้ทุกคนข้าวจานบางไง มีฮอดบักเขียบพูนะเออเต็มนี่มือเลยเลยพี่น้องเอ้ย น้อยหน่าน้อยหน่า มาพี่น้องมากินนำกันแซ่บๆ ทุกผู้ทุกคน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อลำลำรวยกันทุกคนทุกคนเด้อครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจ เฮ็ดคลิปต่อไป มามาพูดนะอุ้ย คะแนงหมูกรอบ ว่าสั่นเพิ่นว่า ปลาเค็มทอดหรือปลาทูหอมนั่นนะพี่น้อง มันปลาเค็มดอกปลาทูหอม บักเขียบบักน้อยนา ง่ายๆเลยพุ่นนะ หลายแห้ง น้อยหนาน้อยหนา คะน้าหมูกรอบๆเอาล่ะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนเด้อ ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่สมเฮ็ดอีหยังนะมาเริ่มเพิ่มคำแล้วนะ เอาล่ะพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ มาซอยดันมาซอยสู้เด้ ไปแล้วครับบ๊ายบาย